สวัสดีค่ะ เจอกับใหม่อีกแล้วนะคะ ตอนนี้ใหม่อยู่ที่ แหลมพันวาภูเก็ตค่ะ ใหม่เข้าไปในกลุ่มท่องเที่ยวภูเก็ตนะ แล้วเคยมีคนถามไว้ว่าถ้ามาพักแถวที่พันวาค่ะ จะมีสถานที่สวยๆ มีกิจกรรมอะไรให้ทำบ้างนะคะ จริงๆอ่ะ ใหม่มาที่นี่หลายครั้งแล้วนะ แล้วมันก็มีครั้งหนึ่งค่ะที่ใหม่ตั้งใจจะถ่ายวิดีโอลงช่อง YouTube ของใหม่ แล้วดันเกิดผิดพลาดไปลบวิดีโอทั้งหมดออกนะวันนี้จะมาถ่ายสถานที่สวยๆนี้ค่ะ แล้วก็เพื่อนๆได้ดูด้วยนะว่ามาอยู่ตรงนี้ทำอะไรได้บ้างค่ะ กับแหลมพันวาภูเก็ตค่ะ แสงอาทิตย์ยามเย็นแบบนี้ บรรยากาศอบอุ่น ใครที่ได้มากับแฟนนะคะ ฟินเลย โรแมนติกมากค่ะ เพื่อนๆ หินตรงนี้นะ มันมีสีดำอะค่ะ ก้อนใหญ่เหมือนก้อนถ่านเลยนะ มีใครรู้บ้างว่าทำไมมันเป็นสีดำแบบนี้ แปลกดีเหมือนกันนะ เหมือนยืนอยู่บนก้อนถ่านก้อนใหญ่ๆค่ะ ถ่านที่เราไว้จุดไฟอะ <laughs> ถ้ามาพักแถวนี้นะคะ ตรงนี้ เล่นน้ำได้นะคะเพื่อนๆ ตรงด้านหลังของกองทัพเรือภาคที่3นะ ตรงนี้เลย น้ำนิ่งน้ำใสเล่นได้นะคะ ถ้ามาตอนเย็นแบบนี้เนี่ยน้ำมันลดแล้วมีหาดทรายนะคะ ให้เล่นน้ำเล่นทรายด้วยนะคะ แต่ถ้ามาตอนช่วงบ่ายๆน้ำมันจะขึ้นไปถึงตรงนู้นเลยอะ มันก็เล่นไม่ได้นะ บรรยากาศดีมากเลย มีคนเล่นน้ำอยู่ตรงนู้นค่ะ พระอาทิตย์ใกล้ตกแล้วนะคะบรรยากาศดีมากแล้วคนก็เริ่มเยอะมากแล้วค่ะใหม่ใส่แมสนะจะได้ปลอดภัยค่ะ ตรง จุดชมวิวแหลมพันวานี้นะตรงสุดทางอะค่ะจะมี พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำนะพาน้องๆเด็กๆไปเที่ยว พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำได้นะคะแต่มันมีค่าเข้านะใหม่ไม่รู้ว่ากี่บาทยังไม่เคยไปค่ะ แล้วตรงเนี้ยก็ใกล้กับ อ่าวยนนะคะเป็นชายหาดเล็กๆค่ะถ้าไม่อยากเล่นน้ำตรงที่ใหม่ไปเมื่อกี้นะก็ไปเล่นน้ำตรงอ่าวยนได้ค่ะ เลยจากอ่าวยนไปก็เป็นจุดชมวิวเขาขาดนะตรงนั้นนะถ้าไปดูพระอาทิตย์ตกสวยมากๆเลยค่ะ นี่จะมี unseen อีกอย่างหนึ่งนะ ดึง สตรีทฟู้ดนั่นเองนะคะมีรถขายอาหาร เยอะมากนะตอนนี้หอม ปลาหมึกย่างมากๆเลยค่ะนี่ร้านเยอะมาก ยาวมากเลยนะยาวไปถึงตรงนู้นประมาณ 200-300 เมตรได้เลยค่ะซื้อจากตรงนี้นะคะแล้วก็มานั่งตรงนี้นะคะหรือว่าจะเช่าเสื่อปูนั่งทาน ตรงนี้ได้เลยค่ะเดี๋ยวพาไปดูนะขายอะไรบ้าง ไปกันค่ะ <laughs> กินอะไรดีคะทุกคน อยากกินทุกอย่างเลยค่ะ ไม่ใช่ว่ามีเงินเยอะนะ แต่ว่า เลือกไม่ได้นะว่าจะกินอะไรดีค่ะ มีครบทุกอย่างนะคะ โรตี ข้าว ส้มตำ ไก่ย่าง หมึกย่าง ขนมนะคะ น้ำปั่น ที่นี่มีครบเลยค่ะ นะ ร้านส้มตำร้านนั้นคนมุงกันเต็มเลยค่ะ นี่ ถ้าจะเด็ดจริงๆ น่ากินนะ เดี๋ยวเดินดูอีกสักหน่อยไหมคะ <laughs> ทุกร้านขึ้นป้ายว่าครึ่งครึ่งหมดเลยนะ คนละครึ่งค่ะ คนละครึ่งอ๋อ กินอะไรดีอ่ะ สวัสดีค่ะ น้ำแตงโมปั่นแก้วนึงค่ะ ไปจ้า <laughs> เดี๋ยวใหม่จะหาดูนะว่ากินอะไรคะ ทางไหนสวย ทางไหนสวยทุกคน เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ หามุมสวยก่อนนะ อ่ะ นี่ พระอาทิตย์ตกไปแล้วค่ะ ว้าว ข้างหลังใหม่สวยมากนะคะ ใหม่ได้ ตำ อะไรนะตำข้าวโพดไข่เค็มมาค่ะ ไม่ใช่สาย healthy อะไรนะ ตอนเที่ยงกินเยอะมากค่ะ ตอนนี้ก็ไม่หิวเท่าไหร่นะคะ ใหม่สั่ง ร้านที่มีคนรอเยอะๆหน่อยใหม่ว่าเขาต้องรู้นะว่าร้านไหนดีร้านไหนเด็ดใหม่ไปรอคิวร้านนั้นค่ะ เดี๋ยวใหม่จะขอตัวไปทานอาหารก่อนนะ ใหม่หวังว่าอีกไม่นานนะคะ เราจะได้ท่องเที่ยวกันตามปกตินะไม่ต้องกลัวโควิดอีกแล้วนะคะ ใหม่หวังว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะดีขึ้นนะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ช่องของใหม่หน่อยนะคะ เดี๋ยวใหม่จะพาไปเที่ยวที่ต่างๆในภูเก็ตอีกค่ะ บ๊ายบายนะคะทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้า <laughs>